สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่ ER6N นะครับ ปี 2013 รถยอดนิยมนะครับอ่ะให้ดูรอบคันก่อน กาดหม้อน้ำแต่งเท่ สีเขียวแรงฤทธิ์ ท่อกระป๋อง ดังลั่น ให้ดูรอบคันก่อนนะดูรอบคันเบื้องต้นนะครับ ยางดอกเหลือๆนะครับมา ดอกเหลือเยอะมาก โอเคให้ดูรอบคันให้ดูรอบคัน สวยนะครับคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนมาไม่มีรอยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูตำหนิกันดีกว่าคันนี้ คือมันไม่ล้มไม่ชนนะครับแต่ว่า มีตำหนิตามการใช้งานนะเนาะ รถมือสองก็ต้องมีบ้างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับตรงอื่นผมยังไม่เห็นนะ นี่นะมีเบาะขาดมีตรงนี้นะ ตรงเครื่องตรงอะไรไม่มีนะครับโอเค ประมาณนี้ครับโอเคเครื่องสวยแล้วเราไปลองสตาร์ทดู ของแต่งนะ น้ำมันก็ไม่มี 18,000 นะครับไม่ 18,000 สตาร์ทเลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย รอบนิ่งนะครับอันนี้คือเครื่องเย็นๆเลย นี่เย็นเลย รุ่นนี้มีสับสนแน่นอน แต่คันนี้มียิงด้วยนะ